ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบางปลาขอเสนอ ศกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารและครูกศนตำบลที่ผลักดันให้งานศกรระดับตำบลบางปลาประสบความสำเร็จดังนี้ นางทัชนกเจริญวงศ์ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์รองผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสมุทรปราการ นางบุญธิดาจิตภักดีผู้อำนวยการสถานศึกษากศน อำเภอเมืองสมุทรปราการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษากศนอำเภอบางพลี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางพลี นางสาวสุพิษประชาราชครูกศนตำบลบางปลา นายณภัทรคุณาชูปถัมภ์ครูอาสาสมัครกศน และนางสาวเยาวนาถแสงมาศครูสรชบ้านบางปลา ด้านที่หนึ่งครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher สกรระดับตำบลบางปลาตั้งในหมู่บ้านสวนเก้าแสนตำบลบางปลา โดยมีขนาดพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาสภาพภายใน และภายนอกอยู่ในสภาพที่เหมาะสมมีความมั่นคงแข็งแรง และมีความเป็นสัดส่วนปลอดภัยสามารถค้นหาข้อมูลพิกัดตำแหน่ง มีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ทันสมัย สกรตำบลบางปลายังมีสื่อที่ใช้ประชาสัมพันธ์ทั้งเว็บไซต์และแฟนเพจ และมีการรายงานข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่ครบถ้วนที่เป็นปัจจุบัน การจัดทำแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบลบางปลา มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความต้องการความจำเป็นของชุมชนด้วย SWOT Analysis มีการสอบถามข้อมูลผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานสกร และสามารถแก้ไขปัญหาตามบริบทของตำบล และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม และมีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ซึ่งเสร็จตามกำหนดเวลาและเป็นปัจจุบัน งานการศึกษาขั้นพื้นฐานสกรระดับตำบลบางปลา มีจำนวนผู้เรียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าสิบหก คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปดสิบเก้า คน โดยมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์แบบพบกลุ่ม และแบบออนไลน์และบันทึกหลังการสอน มีการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน ผู้เรียนสกรระดับตำบลบางปลาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผู้เรียนมี Username และ Password การเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่หก มีการช่วยเหลือผู้เรียนทางด้านการเรียนและปัญหาอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อการเรียน เช่นไม่มีเวลามาเรียนสามารถทำงานส่งครูช่วงที่มีเวลาว่างจากการทำงาน ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบส สองจุดห้าสี่ ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกรตำบลดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศกรระดับตำบลบางปลา มีความเป็นสัดส่วนสภาพภายในและภายนอกอยู่ในสภาพที่เหมาะสม มีความมั่นคงแข็งแรง อาคารมีรั้วรอบขอบชิดปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่อผู้มาใช้บริการ มีสภาพแวดล้อมที่ดีสร้างนิสัยให้ผู้เรียนมีสุขลักษณะที่ดี โดยยึดหลัก ห้าสมาใช้เป็นแนวทางก่อให้เกิดความพึงพอใจสะดุดตาต่อผู้มาใช้บริการ เกิดความรู้สึกเป็นมิตรสะอาดตาปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ อีกทั้งมีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของศกรตำบลที่เป็นปัจจุบัน โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถศึกษาเรียนรู้ได้อย่างสะดวก ทั่วถึงตลอดเวลา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นสถานที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ได้แก่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ถือเป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้เป็นอย่างดี มีการจัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อสะดวกต่อการเข้าถึงข้อมูล เพื่อเข้าถึงสื่อได้อย่างรวดเร็ว ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ศกรระดับตำบลบางปลา มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีผลเชิงประจักษ์ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลลำดับที่ สาม สาขาภาคีเครือข่ายประเภทภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคกลาง สอง ได้รับรางวัลลำดับที่ หนึ่ง สาขาภาคีเครือข่ายประเภทภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา สาม ได้รับรางวัลลำดับที่ หนึ่ง สาขาภาคีเครือข่ายประเภทภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด นอกจากนั้น ยังมีกิจกรรมการเรียนรู้ระบบออนไลน์ที่หลากหลายรูปแบบเพื่อให้สอดคล้อง และตรงตามความต้องการของผู้รับบริการได้แก่ Google Classroom Google Meet โอ ซี ซี eBook Library คิว อาร์ Code ไลน์กลุ่มศกรระดับตำบลบางปลา แฟนเพจ Facebook ศกรระดับตำบลบางปลา และระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์เป็นต้น ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศกรระดับตำบลบางปลา มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน โดยจัดทำข้อมูลสารสนเทศติดประชาสัมพันธ์ด้านในตำบลบางปลา และมีภาคเครือข่ายระดับพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านอาสาสมัครสาธารณสุขแพทย์ประจำตำบล และโรงเรียนสุเหร่าบางกะสีร่วมวางแผนร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมนิเทศร่วมประเมินผล และร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศนตำบลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมเพื่อสนับสนุนต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ และมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับพัฒนาชุมชน อำเภอบางพลีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศกรระดับตำบลบางปลา มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้แก่ Google Classroom การนำแอปพลิเคชัน Classroom มาใช้ช่วยให้ผู้เรียนและผู้สอนพูดคุยสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นทั้งในและนอกสถานศึกษา ทั้งยังช่วยประหยัดเวลาและทรัพยากรอำนวยความสะดวกในการสร้างชั้นเรียนการสื่อสารการรับส่งงาน ศกรระดับตำบลบางปลานำ Google Classroom มาทดลองใช้กับนักศึกษาใหม่ และพัฒนาการใช้เทคโนโลยีกับนักศึกษาเดิม โดยสอดคล้องกับบริบทชุมชนในด้านการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า อีกทั้งนักศึกษาและประชาชนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองในด้านเทคโนโลยีได้นำไปสู่การพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลองการพัฒนามาใช้หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางไลน์แฟนเพจศกรระดับตำบลบางปลา มีการประเมินผลการใช้ Google Classroom โดยมีการประเมินผลศกรระดับตำบลบางปลาการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนในการใช้ Google Classroom และมีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน โดยมีการสร้างชั้นเรียนในห้อง Google Classroom เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าถึงห้องเรียนแต่ละรายวิชาอย่างทั่วถึงมีประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนและประชาชนได้นำเทคโนโลยี และนวัตกรรมไปใช้ และต่อยอดต่อไปและอบรมให้ความรู้นักศึกษาเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการให้ความรู้แนวคิดและทักษะต่างๆ ที่สามารถนำไปพัฒนาและต่อยอดได้